สวัสดีค่ะ วันนี้เภสัชจะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องวัดอุณหภูมิเทอร์โมมิเตอร์นะคะ วัดด้วยระบบอินฟราเรดนะคะ ผ่านทางหน้าผากนะคะ ยี่ห้อ Microlife นะคะ รุ่น เอฟ อาร์ หนึ่ง เอ็ม เอฟ หนึ่ง นะคะค่ะ โดยในวิดีโอนะคะ จะเริ่มต้นจากการสอนวิธีการวัด อุณหภูมิผ่านทางหน้าผากก่อนนะคะ แล้วค่อยพาเข้าสู่โหมดฟังก์ชันต่างๆนะคะ เช่นการปรับวันที่นะคะ การตั้งค่าวันที่ การตั้งค่าปีนะคะ การปรับโหมดสลับองศาเซลเซียส องศาฟาเรนไฮต์นะคะ การเรียกดูย้อนหลัง memory นะคะ จะแนะนำวิธีสั้นๆที่ได้ใช้ประโยชน์จริงในชีวิตประจำวัน เวลาที่เราได้ใช้เครื่องตัวนี้นะคะค่ะ ยังไงไปชมกันได้เลย จะเป็นการสอนวิธีการใช้งานการใช้เครื่องนี้วัดอุณหภูมิร่างกายผ่านทางหน้าผากนะคะ ด้วยระบบอินฟราเรดนะคะค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราเปิดหน้าจอขึ้นมานะคะค่ะ ตัวหน้าจอนะคะจะเป็นสีเขียวกระพริบเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตัวโหมดตรงหน้าจอนะคะ จะขึ้นเป็นเหมือนรูปศีรษะมนุษย์นะคะ แล้วก็เหมือนมีลูกศรวิ่งเข้าไปที่ศีรษะนะคะ นี่บ่งบอกถึงว่าเครื่องเนี่ยอยู่ในโหมดของการ เตรียมวัดอุณหภูมิร่างกายมนุษย์นะคะ ส่วนอันที่สองก็คือตัว C ที่กระพริบอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะบอกบอกว่าตอนนี้เราวัดอุณหภูมิในหน่วยขององศาเซลเซียสนะคะ แสดงว่าตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ เราก็กดปุ่ม start นะคะหนึ่งทีนะคะ ตัวเครื่องจะมีแสงสีฟ้าส่องออกมานะคะ โดยการวัดเนี่ยนะคะ เราจะวัดสมมติอันนี้เป็นหน้าผากนะคะ เราจะวัดเนี่ยโดยการเอาเครื่องนะคะ ให้ห่างจากบริเวณหน้าผากเนี่ย ไม่เกินห้าเซนติเมตรนะคะ ควรอยู่ในระยะประมาณ หนึ่งถึงห้า เซนติเมตรนะคะค่ะ อันนี้ทดสอบสมมติตัวนี้เป็นหน้าผากเรานะคะค่ะ อันนี้เครื่องเปิดไปแล้วนะคะค่ะ แล้วกดปุ่มเจาะไว้แล้วกดปุ่มสตาร์ทเลยค่ะ จะมีแสงสีฟ้าออกมานะคะค่ะ หลังจากนี้ค่ะ ก็จะวัดออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไปจะลองวัดที่หน้าผากนะคะ เปิดเครื่องค่ะ ค่ะ เครื่องพร้อมใช้งานนะคะ จากนั้นนะคะนำไปเจาะใกล้ๆบริเวณหน้าผากของเรานะคะ กดปุ่มสตาร์ทและเริ่มวัดได้เลยค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนี้พอพอปุ่มดังตืดนะคะ แล้วขึ้นหน้าจอขึ้นสีเขียวอย่างนี้นะคะ ก็คือวัดอุณหภูมิได้ สามสิบหกจุดหก องศาเซลเซียสนะคะ และหน้าจอสีเขียวแสดงว่าอุณหภูมิเราปกติค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราจะหยุดใช้งานแล้วกดปุ่มปิดได้เลยค่ะ หน้าจอก็จะดับลงเลยทันทีค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ว่าถ้าสมมติเราวัดอุณหภูมิร่างกายได้สูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดสี่ องศาขึ้นไปแล้วนะคะ หน้าจอจะแสดงตรงนี้นะคะ จากสีเขียวจะแสดงเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ส่งเสียงกระพริบปิ๊บปิ๊บนะคะ ประมาณ สิบ ครั้งเพื่อเตือนเราค่ะ บอกว่าร่างกายมีไข้นะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ กดปุ่มเปิดนะคะ จากนั้นกดวัดอุณหภูมินะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสีแดงแล้วก็มีเสียงกระพริบเตือนนะคะ ว่า สามสิบแปดจุดเก้า องศาเซลเซียสนะคะ อันนี้คือมีไข้นะคะค่ะ ต่อไปการอ่านค่าอุณหภูมินะคะ การวัดด้วยเครื่องอินฟราเรดที่วัด วัดอินฟราเรดผ่านทางหน้าผากเครื่องนี้นะคะ จะดูค่าอุณหภูมินะคะ จะให้มาอยู่ในคู่มือภาษาไทยนะคะ ก็คือดูตัวล่างสุดนี้นะคะ Microlife เอ็น ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ อุณหภูมิปกติถ้าอยู่ในหน่วยองศาเซลเซียส ก็คือตั้งแต่ สามสิบห้าจุดสี่ นะคะ ถึง สามสิบเจ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียส อันนี้ก็คือไม่มีไข้นะคะ ส่วนถ้าเป็นองศาฟาเรนไฮต์ก็คือตั้งแต่ เก้าสิบห้าจุดเจ็ด จนถึง เก้าสิบเก้า จุดสาม องศาฟาเรนไฮต์นะคะ อันนี้คืออุณหภูมิร่างกายปกติไม่มีไข้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการลองปรับโหมดนะคะ เปลี่ยนจากการวัดในรูปแบบองศาเซลเซียสนะคะ ไปเป็นองศาฟาเรนไฮต์หรือว่าการปรับจากองศาฟาเรนไฮต์นะคะมาเป็นการวัดในรูปแบบองศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งเครื่องนี้สามารถแสดงผลอุณหภูมิได้ทั้งทั้งสองแบบนะคะค่ะ โดยวิธีการปรับนะคะให้เรา เปิดดูที่เครื่องเราก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เครื่องของเราอยู่ในโหมดขององศาเซลเซียสใช่ไหมคะ ถ้าเมื่อเราจะทำการปรับเปลี่ยน โหมดขององศานะคะ ให้เป็นหน่วยอื่น ให้เราเริ่มจากการปิดเครื่องก่อนค่ะ จากนั้นให้เรากดปุ่ม Start ค้างไว้ ห้า วินาทีนะคะ จากนั้นหน้าจอจะขึ้นกระพริบว่าให้เราเลือกระหว่างองศาเซลเซียสกับองศาฟาเรนไฮต์นะคะ ในขั้นตอนการเลือกเราก็จะใช้ปุ่ม Start นี่แหละค่ะ ในการกดเพื่อจะเลือกนะคะ เมื่อเราได้องศาที่เราต้องการแล้วนะคะ ให้เราปล่อยทิ้งไว้เฉยๆปล่อยทิ้งไว้เฉยๆได้เลยค่ะ จากนั้นสัก ห้า วินะคะตัวเครื่องก็จะดับแล้วก็เปิดใหม่เป็นในโหมดองศาที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเรามาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ปิดเครื่องไว้แล้วใช่ไหมคะ จากนั้นกดปุ่ม Start ค้างไว้ ห้า วิค่ะ ค่ะ ตอนนี้ตัว C กระพริบแล้วนะคะ เมื่อเรากดอีกครั้งหนึ่งจะเปลี่ยนเป็นตัว F กระพริบนะคะ กดอีกครั้งหนึ่งเป็นตัว C กระพริบนะคะ สมมุติเราต้องการเปลี่ยนเป็นองศาฟาเรนไฮต์ก็กดค้างทิ้งไว้ที่องศาฟาเรนไฮต์ค่ะ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ เครื่องจะดับและเปิดขึ้นใหม่นะคะ ตอนนี้ก็จะพร้อมวัดในหน่วยขององศาฟาเรนไฮต์เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ จากนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นองศาเซลเซียสนะคะ ทำยังไงก็ปิดเครื่องเหมือนเดิมค่ะ กดปุ่ม Start ทิ้งไว้ ห้า วิเหมือนเดิมนะคะ กดเป็น C นะคะ F เป็น C นะคะ กดจากตัว F กดปุ่ม Start นะคะ เปลี่ยนจากตัว F เป็นตัว C ทิ้งไว้เหมือนเดิม ห้า วิค่ะ สักพักเดี๋ยวหน้าจอจะ ดับลงและขึ้นเป็นเขียวใหม่นะคะ ก็จะพร้อมอยู่ในหมวดขององศาเซลเซียสเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นโหมดของการย้อนดูอุณหภูมินะคะ โดยเครื่องนี้นะคะ สามารถย้อนดูอุณหภูมิย้อนหลังได้สูงสุดถึง สามสิบ ครั้งนะคะ โดยการย้อนดูนะคะ เราจะ กดในโหมดของ Memory ที่อยู่ปุ่มด้านข้างเครื่องนะคะ โดยเริ่มต้นนะคะ เครื่องต้องอยู่ในในเครื่อง ที่ปิดอยู่นะคะ จากนั้นเรากดปุ่ม Memory หนึ่งครั้งค่ะ จะขึ้นตัว M กระพริบนะคะ และเรากดปุ่ม Memory ครั้งหนึ่งค่ะ จะขึ้นครั้งที่หนึ่งนะคะ โดยครั้งที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นครั้งล่าสุดที่เราวัดได้นะคะ อย่างเช่น ครั้งล่าสุดที่ สามสิบเจ็ดจุดสาม องศาเซลเซียสเนี่ยเราวัดได้ที่เวลาบ่ายโมงสิบเอ็ดนาทีนะคะ เมื่อเรากดครั้งที่สองนะคะ ก็จะย้อนกลับไปเป็นตอนที่บ่ายโมงเก้า บ่ายโมงเก้านาทีนะคะ เมื่อกดอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สามนะคะ ก็จะย้อนถอยหลังไปอีกนะคะ เป็นบ่ายโมงเจ็ดนาทีนะคะ เราสามารถกดแบบนี้ไปได้เรื่อยๆนะคะ ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้าไปได้เรื่อยๆนะคะ เพื่อดูย้อนหลังกลับไปว่าที่เราเคยวัดวัดได้เท่าไหร่นะคะ จากนั้นถ้าเราอยากเลิกดูนะคะ ก็กดปุ่มปิดเครื่องธรรมดาเลยค่ะ ปุ๊บ ก็จะกลับมาปิดเครื่องปกติค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการแสดงการวัดนะคะ โดยเอาเครื่องวัดเจ้าเทอร์โมมิเตอร์ตัวนี้นะคะ ไปวัดวัตถุอื่นๆที่ไม่ใช่การวัดอุณหภูมิร่างกายมนุษย์นะคะ โดยให้สังเกตตรงที่หน้าจอนี้ก่อนนะคะ หน้าจอที่ขึ้นเป็นรูปเหมือนศีรษะมนุษย์ แล้วก็เหมือนมี เครื่องหมายกระพริบกระพริบวิ่งเข้าสู่หน้าผากอันนี้นะคะ มันจะเป็นการบ่งบอกว่าตอนนี้เครื่องตัวนี้นะคะเทอร์โมมิเตอร์ตัวนี้อยู่ในโหมดการวัดอุณหภูมิร่างกายมนุษย์นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะไปวัดสิ่งของนะคะ เราจะปรับโหมดจากตรงนี้นะคะ ให้เป็นโหมดวัดวัดอุณหภูมิวัตถุสิ่งของนะคะ โดยการมาที่ด้านข้างค่ะ จะมีปุ่มสไลด์อยู่นะคะ ด้านนี้จะเป็นอุณหภูมิร่างกายมนุษย์ ด้านนี้จะเป็นการวัดวัตถุสิ่งของนะคะ เราก็เลื่อนไปค่ะปึ๊บนะคะ พอเราเลื่อนเสร็จปุ๊บ กลับมาดูที่หน้าจอค่ะ กลับมาดูที่หน้าจอนะคะ เราจะพบว่าตอนนี้รูปศีรษะมนุษย์ที่มี เครื่องหมายว่าวัดที่หน้าผากมนุษย์ได้หายไปแล้วนะคะ กลายเป็นรูปบ้านที่เหมือนกับตรงนี้ขึ้นมาแทนนะคะ แสดงว่าตอนนี้เครื่องพร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่จะอยู่ในโหมดที่วัดวัตถุอย่างอื่นที่ไม่ใช่อุณหภูมิร่างกายมนุษย์นะคะ วิธีการวัดก็เหมือนเดิมค่ะ เอาเครื่องนะคะไปจ่อใกล้ๆกับวัตถุที่เราจะต้องการวัด เช่นไม่ว่าจะเป็นน้ำหรืออุณหภูมิน้ำนมนะคะ ห่างประมาณไม่เกินห้าเซนติเมตรเหมือนเดิม แล้วก็กดวัดได้เลยค่ะ สมมุติเราจะวัดโต๊ะตัวนี้นะคะ กดได้เลยค่ะ จะมีแสงลำแสงออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ อุณหภูมิก็จะขึ้นมาแล้วค่ะว่า สามสิบสองจุดสอง องศาเซลเซียสนะคะ โดยที่โหมดก็จะแสดงเป็นสัญลักษณ์รูปบ้านก็คือวัตถุสิ่งของนะคะ จากนั้นใช้งานเสร็จแล้วก็ปิดเครื่องได้ปกติเลยค่ะ สำหรับการเปิดใช้งานตัวเครื่องครั้งแรกนะคะ ตัวเครื่องนะคะจะมีการให้เราตั้งค่า ปีเดือนแล้วก็วันแล้วก็เวลานะคะ เรามาดูวิธีการตั้งค่าปีเดือนวันแล้วก็เวลานะคะ เมื่อเรากดปุ่มใส่ฐานเข้าไปครั้งแรกนะคะ เปิดเครื่องนะคะ เขาจะมีตัวนี้กระพริบอยู่นะคะ เพื่อให้เราตั้งค่าวันเดือนปีแล้วก็เวลานะคะ การตั้งค่าให้เรากดปุ่ม start ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้เลขที่เราต้องการนะคะ อย่างปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็กดไปนะคะ จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง จากนั้นเรากดปุ่ม Memory หนึ่งครั้งค่ะ เป็นการยืนยันว่านี่คือปี สองพันยี่สิบสอง ที่เราจะตั้งค่านะคะ จากนั้นหน้าจอจะเปลี่ยนให้เราตั้งค่าเดือนนะคะ เดือนนี้คือเดือนห้านะคะ เรากดปุ่มไปนะคะ จนถึงเดือนห้านะคะ แล้วกดปุ่ม Memory ยืนยันว่าเดือนห้านะคะ จากนั้นวันที่ค่ะ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เรากดไปจนถึงปุ่ม ยี่สิบสี่ นะคะ พอถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เราก็กดยืนยันนะคะ ว่าคือวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ จากนั้นนะคะ เขาจะเข้าสู่โหมดเวลานะคะ เขาจะมีระบบ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ กับระบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ในไทยก็ขอใช้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็ขอกด เปลี่ยนเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วกด Memory เหมือนเดิมค่ะ หนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นตั้งเวลานะคะ ตอนนี้ก็คือเวลาบ่ายโมง อ่า เที่ยงนะคะ เวลาเที่ยง สี่สิบ เที่ยงห้า ห้าสิบห้านาทีนะคะ ก็เที่ยงก็ถูกแล้วนะคะ ส่วนตรงนาทีเราก็ปรับไปที่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็ปรับไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ค่าที่เราต้องการนะคะ กดปุ่ม Memory เหมือนเดิมได้เลยนะคะ และจากนั้นทุกการวัดของเรานะคะ จะได้เป็นช่วงวันเวลาที่ถูกต้องนะคะ เวลาเราย้อนกลับไปดูข้อมูลนะคะ จะได้เข้าใจว่าถูกต้องวัดวันไหนเวลาไหนนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็คือพร้อมแล้วนะคะค่ะ เราก็กดปุ่มปิด แล้วก็พอเรากดขึ้นมาใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะกลายเป็น สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพอดีนะคะ อันนี้คือการตั้งค่าวันเวลานะคะ และวันที่ และจากที่เภสัชแนะนำวิธีการใช้ไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะคะ เภสัชขอมาสรุปข้อดีของเจ้าเครื่องนี้นะคะว่าเครื่องนี้มีข้อดียังไงนะคะ ส่วนตัวที่เวลาใช้แล้วรู้สึกว่าเป็นข้อดีมากๆเลยก็คือ เวลาที่เราวัดอุณหภูมิเขาอะค่ะ เวลากดวัดอุณหภูมิเนี่ย เจ้าเครื่องนี้จะมีลำแสงสีฟ้าพุ่งออกมานะคะทำให้ผู้วัดเนี่ยรู้ว่าตอนนี้เจ้าเครื่องนี้มันทำงานอยู่นะคะ โดยเฉพาะเด็กหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ เวลาวัดให้ลูกหลานเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าตัวเครื่องเนี่ยมาทำงานอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วมันก็มีเสียงดังปิ๊บบอกว่าวัดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มี หน้าจอที่เป็นสีเขียวบอกว่าไม่มีไข้นะคะ หน้าจอสีแดงที่บอกว่ามีไข้นะคะ มีเสียงกระพริบทีๆนะคะ เพื่อเตือนว่าวัดแล้วเนี่ยมีไข้นะคะ ซึ่งพวกนี้มันเป็นเหมือนฟังก์ชันง่ายๆที่ทำให้คนไข้เนี่ยเข้าใจได้ง่ายนะคะ แล้วก็ รับรู้ว่าเครื่องมันทำงานอยู่อย่างถูกต้องนะคะ นอกจากนี้นะคะ ส่วนตัวเภสัชใช้มาเองนะคะ ใช้เครื่องนี้มา สี่ห้า ปีก็รู้สึกว่าทนนะคะ ตั้งแต่เปิดมาก็ยังไม่ได้เสียอะไร ก็มีแค่ เปลี่ยนถ่านเมื่อถ่านอ่อนเท่านั้นเองนะคะ ก็ตัวนี้ วัสดุค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ใช้ได้ดีนะคะ คงทนนะคะ สี่ห้า ปีผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหาที่ตัวเครื่องอะไรนะคะ ดังนั้นถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะให้เภสัชรีวิวเครื่องมือแพทย์ตัวอื่นนะคะ หรืออยากให้เภสัชอธิบายวิธีการใช้เครื่องมือแพทย์ตัวอื่นนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ บอกมาได้เลยนะคะ แล้วก็หรืออยากถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ในลิงก์ด้านล่างสอบถามทางร้านมาได้นะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ด้านล่างสอบถามเภสัชเพิ่มเติมได้เลยนะคะนะคะ วันนี้ก็ขอจบการแนะนำนำเสนอวิธีการใช้นะคะ เจ้าเครื่องเทอร์โมมิเตอร์นี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ